โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนายซีโซเช่นเคยนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fc mobile นะครับผมก็วันนี้สำหรับที่ผมจะมารีวิวนะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยก็คือ Jan OBLAK นะครับผมจากแอดมาริดนะครับผมก็เป็นตัวที่คนหลายๆคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมทุกคนดูดิส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดอะไม่สูงนะปียูโรที่ไม่ใช่ปีโหดเท่าไหร่นะทุกคนแต่ผมก็หลังจากที่ผมใช้มานานนะครับผมผมใช้มาเป็นเดือนนะทุกคนก็ไม่ถือว่ารั่วเท่าไหร่นะครับผมก็ยังพอได้ไอ้ลูกที่มันยิงอัดแรงๆอ่ะมันก็ยังพอได้อยู่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นอ่าดอนนารุม่านะทุกคนใช่ผมมองดอนนารุม่าไว้อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่าเจ้า Jan OBLAK เนี่ยทั้งการออกมาตัดเกมแล้วก็การกระโดดเซฟนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะทุกคนว่าจะครบเครื่องหรืออะไรยังไงนะครับผมสำหรับคนที่ยังตัดสินใจที่จะอยากเอาผู้รักษาประตูดีๆนะครับผมแต่สำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่ดีหรอกคือผมอยากลองสายแปลกไงคนอื่นเขาเล่นมามัดมอลลี่ดอนดารุม่าแล้วก็วันเดอร์ซาปีเตอร์เช็คอะไรก็เล่นกันไปหลายๆอย่างอ่ะทุกคนแต่ผมคืออยากลองสายแปลกไงว่าจะเป็นยังไงก็เลยมาลองดูนะครับผมสำหรับหนึ่งเดือนที่ใช้มาถามว่ามันโอเคไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอเค Jan OBLAK แล้วก็ไหนลองดูผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามดิดอนดารุม่าร้อยเก้านะครับผมเมส้มโอเคผมว่าผมน่าจะไม่เหนียวเลยอะผู้รักษาประตูผมอะโอเคเดี๋ยวผมถ้าเป็นไปได้ผมก็จะขอนำก่อนสักลูกหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ให้กิริสไปนะครับผมอุ้ยแต่ตุนตัดว่ะโดนตัดง่ายเกินปึ๊บกุลิตพลิกยิงฮะเรียบร้อยลูกนี้เข้าเสียบมุมเต็มๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาบุกเราบ้างนะครับผมรอบนี้ผมจะไม่เข้าบอลเลยแต่ผมจะไม่ให้หลุดเดี่ยวไปยิงนะอย่างมากสุดแต่ลูกปั่นก็ไม่ค่อยอยากให้ปั่นนะทุกคนมันมันมันเป็นมุมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะที่มันจะเข้าอะโอเคเอ็มบัปเป้โอ้เอามาเอาบอลไปเออเอาไปอยากดูอย่าอย่าเข้าไปยิงแบบนี้พี่ขอนำแล้วกันสองลูกนะถ้าเองไม่นำพี่อะน้องมันเป็นแรงด้วย โอ้ไม่ผ่าน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวถอยให้ยิง ดูเขาจะยิงตวัดเข้ามานะ เรียบร้อย นี่นะทุกคนถ้าเป็นลูกแบบนี้คือ แทบจะเป็นมุมร้อยเลยนะทุกคนทุกคนดูดิยิงตวัดเข้ามาแล้วส่วนสูงเขาไม่ได้เยอะทุกคนดูดิ โอ้โหปฏิกิริยาแบบ แทบไม่ค่อยดีนะผมส่วนสูงไม่ได้เยอะแล้วก็การพุ่งตัวก็อย่างว่าละนะครับผม ดอนดารุม่านะผมว่า ใครจะเหนียวกว่ากันนะครับผม เพราะว่าผมใช้ผมไม่ได้แบบว่าไม่รู้ว่าปีท็อปมันโหดหรือเปล่านะผมก็เห็นคนใช้บ่อยอยู่นะ หรือเปล่า ก็มันมีปีท็อปมาไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะทุกคนแต่ ส่วนมากคนเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับผม ผมใช้เพราะว่าผม เบื่อพวกอ่าวานเดอร์ซาอะไรพวกนี้แล้วไงผมก็เลยซื้อมาใช้นะครับผม แต่บางทีลูกเว่อร์ๆมันก็ ไม่มีนะลูกเว่อร์ๆแต่ถ้าถามว่าเซฟไม่เห็นไหมก็มีนะครับผมที่เซฟไม่เห็น แล้วก็มุมนี้อีกแล้วฮะเห็นปะ คือแบบนี้คือไม่ได้เลยนะครับผม สำหรับ Jan OBLAK ของเรา คือถ้าเป็นตวัดยิงแบบนี้คือยังไงก็ไม่ได้ ดอนดารุม่าขอดูหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ตูเร่โอ้โห สบายสบายฮะบ้านของเรา ร้อยเก้าเลยอ่ะ โอเค ผมจะแพ้แล้วนะเนี่ยอย่า ปั๊บเฮีย ดีนะมันหลุดกรอบ ถ้าไม่หลุดกรอบนี่ไม่รู้ว่าจะเซฟได้หรือเปล่านะเมื่อกี้ คือ ยิงเป็นเข้าอ่ะ Jan OBLAK ของผมอ่ะ ฮึบฮึบ เอ้ยเซฟอยู่เว้ย อย่างน้อยก็เซฟให้กู อย่างน้อยก็เซฟอยู่เมื่อกี้ นะครับผม อืมได้ฟรีคิกอีกรอบนี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยแล้วนะทุกคนดูดิว่ามันจะเซฟได้หรือเปล่า โอเค ก็ถือว่าเซฟได้อยู่นะฮะ แต่ช่วงตัวเขาสั้นไปหน่อยเขาสูงแค่ร้อยแปดสิบแปดนะฮะ ไหวหรือเปล่าโยฮันครับโยฮันครับ โรเบโตคาร์ลอสไม่น่าไหวทุกคนความเร็ว ยังไงก็ไม่สู้คาร์ลอสอะ แล้วโดนลูกแบบนี้สตัมป์ อุ้ยเหี้ย <laughs> Jan OBLAK เกือบแล้วมึง เซฟไม่ได้ลูกหม่งเมื่อกี้หม่งเบาๆแต่มันมันมันเล่นทิศทางไง นี่ปีกกิริตนี่ผมชอบมากทุกคน โอ้โห ผมยิงช้าเกิน เมื่อกี้มีโอกาสตีเสมอแล้ว กัน สักครู่สักครู่ อุ้ย โอ้ยตูเล่ ไม่เข้าไอ้สัสโอ้โหเรียบร้อยแพ้สองหนึ่ง เอาใหม่รอบนี้เมื่อกี้พี่โอบักของเรา ไม่ค่อยเอาเรื่องเท่าไหร่เว้ย ก็ต้องพยายามอย่าให้มันเป็นมุมร้อยอ่ะถ้ามุมร้อยยังไงก็เข้าอ่ะ อุ้ยมาติเนสว่ะฝั่งนู้น โอเคเราได้เคลียร์เริ่มก่อน คือกิริตมันทุกคนเห็นกิริตปะมันฉีกออกแบบเป็นปีกปีกธรรมชาติเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โหหลุด เมื่อกี้เกือบได้แล้ว ซาลิบาอุ้ย มึงโหม่งไหมใครวะเนี่ย เปิดติดกูอีกอ๋อ คาร์วาคาว กวาดิโอเฮ้ยอย่าชนกันดิ เสี่ยวนะลูกแบบนี้ลูกแบบ ชนกันเองแล้วก็บอลกระชอกอะไร วิ่งแบ็คขวามันเอาเรื่องจัดว่ะ
มาเลนมาเลนจังหวะนี้ตัดฟาวล์ฮะ เดี๋ยวเราได้ปั่นฟรีคิกนะทุกคน ตอนนี้ยายาตูเร่น่าจะเป็นยายาตูเร่เปล่าที่ปั่นฟรีคิก โอเคใบเหลืองด้วย ดูครับตูเร่ดอกนี้ ดอกนี้เรียบร้อยโอ้โหเซฟได้แล้วมันชนเสาด้วยปะ มาดูครับรอบนี้นะครับผมส่งบอลมาที่ตูเร่แล้วก็ไปที่ดิคันไลท์นะครับผม ดิคันไลท์น่าจะ power shot นะครับผมรอบนี้โอ้โหตรงตะข่ายสามเหลี่ยมเลยทุกคน ดูดิเราดูภาพช้าทุกคนคือยานโอบักอย่างว่าทุกคนมัน มันตัวไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับมันสูงแค่ร้อยแปดสิบแปดเองนะครับ ทุกคนดูดิ power shot ดอกนี้เรียบร้อยตุ้มหายนะครับ
ไม่ไหวแล้วพี่ ไม่ไหวแล้วฮะ
แล้วทุกคนมาดูจังหวะนี้ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับผมกักโปกักโปยิงนะครับผมติดบล็อกนะครับผมซาลิบาไว้ก่อนแล้วทุกคนดูลูกมุมลูกนี้ดีๆนะครับผมว่าความสูงมันมีความสำคัญยังไงนะครับผมดอกนี้มา กักโปโมงไปฮะทุกคนเห็นปะมันไปอย่างเดียวเลยอ่ะ ลูกนี้ขออนุญาตเอาคืนนะผมมาเลนนะครับผมแล้วก็ไปที่เรเปโรนะครับผมแล้วก็ตวัดออกมาที่โยฮันครับโยฮันครับโยฮันครับเจอกับลูดิเกอร์หลอกไปได้นะผมยิงครับผมเรียบร้อยฮะโยฮันครับเท้าซ้ายนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับโอบักของเรานะทุกคนก็อยากแปลกต้องแตกต่างทุกคนก็คือสามารถเอาไปเล่นขำๆกันได้นะครับผมบางลูกมันก็เซฟให้อยู่นะทุกคนแต่ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผมใช้มาก็คือ มันไม่ได้มีช็อตที่แบบเวอร์หรือปาฏิหาริย์ขนาดนั้นที่เซฟไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมว่าผมจะรีวิวดอนไดโรมานะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย